โอดีกว่า ที่เนี่ยที่ไหนนะคุยกัน
ชา
ไร่ชา
ชา คาเมรอนคาเมรอนไร่ชา
ไร่ชาที่คาเมรอน
ที่ คาเมรอนคาเมรอน
ฝนกำลังตกอากาศ สบายสบาย เย็นไหมลูก เย็นจ้ะ นิดหน่อยกำลังดีใช่ปะเอ้ยจ้ะ เอ้ กำลังรอชา เอาชาอะไรดีลูก
ชาเย็น
ชาเย็น <laughs> ได้ จัดไป เราดูบรรยากาศนิดนึง ที่ไหนคะที่นี่อาจารย์
นะ
ที่ไหนหรอที่เนี่ย
เคมาเรล
แคมราเป็น
เคมารอน
ไร่ชาเหรอ
อันนี้ไร่ชาไร่ชาเคมารอน
ชาอะไรอ่ะ มีชื่อไร่ไหมอ่ะ
คือชื่ออะไรเปล่าแต่ก็ลงไปแล้วมีน่าจะ
อนุส โอเค